แรงบันดาลใจ ตอน เสียงสะท้อน ท่ามกลางขุนเขาสลับซับซ้อน เสียงสะท้อนได้เกิดขึ้นอย่างน่าพิศวง ลองฟังดูสิคะ เสียงสะท้อนเหล่านี้มีอะไรจะบอกกับเรา ครั้งหนึ่ง พ่อได้พาลูกชายไปเดินเที่ยวเล่นในป่า ขนาดมาถึงบริเวณที่เป็นหุบเขา เด็กน้อยสะดุดล้มลงและส่งเสียงร้อง โอ๊ย ทันใดนั้นก็เกิดเสียงสะท้อนดังกลับมาว่า โอ๊ย เด็กน้อยรู้สึกโกรธ เพราะคิดว่าตนถูกล้อเลียนจากเด็กเกเรที่ซ่อนตัวอยู่ เขาจึงตะโกนท้าว่า ใครน่ะ เก่งจริงก็ออกมาสิ ยังไม่ทันขาดคำ ก็มีเสียงท้าทายดังกลับมาเช่นกันว่า ใครน่ะ เก่งจริงก็ออกมาสิ เด็กน้อยจึงร้องด่าด้วยความโมโหว่า เจ้าเด็กเลว เจ้าเด็กเลว เสียงที่สะท้อนกลับมาก็ดังเกรี้ยวกราดไม่แพ้กัน เด็กน้อยทั้งโกรธทั้งแปลกใจจึงถามพ่อว่า พ่อจ๋า ที่นี่มีเด็กเกเรซ่อนอยู่ และคอยด่าว่าคนอื่นใช่ไหม พ่อยิ้มแล้วตอบว่า ลูกพ่อ ลูกลองพูดกับเขาใหม่อีกทีสิ พูดกับเขาดีๆ แล้วดูซิว่าเขาจะยังเกเรอีกหรือไม่ เด็กชายจึงลองดูใหม่ เขาตะโกนขึ้นว่า เพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ย ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เด็กชายหันมามองหน้าพ่อด้วยในตาเป็นประกาย เขายิ้มอย่างมีความสุข แม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนัก พ่อจึงสอนว่า ลูกเอ๋ย ทั้งเด็กเกเร และเด็กที่อยากเป็นเพื่อนกับลูกนั้น ล้วนเป็นเสียงสะท้อนของลูกเอง ลูกคงเห็นแล้วว่า สิ่งที่ลูกพูดออกไป ไม่ว่าดีหรือร้าย มันจะย้อนกลับมาหาลูกเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็เช่นกัน ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำที่เราได้ทำไปแล้ว จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าลูกอยากได้รับสิ่งที่ดี อยากให้ใครๆดีต่อลูก ลูกต้องทำดีกับเขาก่อน แล้วสิ่งดีๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาลูกในที่สุด คุณผู้ฟังคะ เสียงสะท้อนให้ข้อคิดแก่เราถึงหลักง่ายๆที่ใช้ได้กับทุกเรื่องของชีวิต โดยเฉพาะในยามที่อะไรๆก็ไม่ได้ดั่งใจ หรือเมื่อใครๆเขาไม่เป็นอย่างที่เราหวัง หากเรานึกโกรธหรือโทษผู้อื่น นั่นย่อมแสดงว่าเราได้กลายเป็นเด็กน้อยเจ้าอารมณ์ที่ทะเลาะกับเสียงสะท้อนของตัวเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนเป็นเหมือนเสียงสะท้อนจากตัวเราเองทั้งสิ้น บุคคลตัวอย่างผู้ได้รับเสียงสะท้อนแห่งชีวิตที่ไพเราะงดงามที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่เคารพบูชาของมนุษย์และเทวา เมื่อทรงปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ นั่นก็เพราะพระองค์ทรงทำความดีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทรงทำดีต่อผู้อื่นก่อนเสมอ ทรงเป็นผู้ให้ นับตั้งแต่ให้การทักทายปราศัย ให้รอยยิ้ม ไปจนถึงให้วิชาความรู้อันยิ่งใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้พระองค์ล้วนทรงเป็นผู้ให้ก่อน ดังที่คุณธรรมสองข้อคือ สองข้อคือ หนึ่ง บุพภาสี ให้การทักทายปราศัยก่อน สอง อุตตานมุขขี พร้อมกับมีพระพักตร์ยิ้มแย้มแจ่มใสให้เสมอ นี่คือลักษณะของผู้มีบุญ ซึ่งถ้าเราได้ลองสังเกตดู เราจะพบว่าผู้มีบุญทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นฝ่ายให้ผู้อื่นก่อนเสมอ ให้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายได้รับ ทำดีโดยไม่ต้องรอใครๆมาทำดีกับตนก่อน สิ่งที่สะท้อนกลับมาจึงล้วนแล้วแต่น่าชื่นใจ ชีวิตของเราจะเข้าที่เข้าทาง มองซ้ายก็มีรอยยิ้ม มองขวาก็มีน้ำใจ เพราะสิ่งที่เราทำไปนั้น ไม่เคยเลือนหาย แต่จะสะท้อนกลับมาเสมอ